Class, now look at your school timetable. ครูสั่งให้นักเรียนเอาอะไรมาคราวที่แล้ว ตารางสอนของนักเรียนมานักเรียนเอามานักเรียนเอาขึ้นมาเลยถ้าใครไม่มีจะลำบากนะคะ ใครมีตารางสอนของตัวเองเอาขึ้นมาเลย เดี๋ยวต่อไปต้องทำตารางสอนของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษมาส่งครูด้วย วันนี้นักเรียนเอาของตัวเองมาจะได้ทราบใช่ไหมคะว่าเรียนวิชาอะไรบ้างนักเรียนปลายทางนะคะ วันนี้นะ ครูจะยึดตารางเรียนออกอากาศเป็นหลักนะคะ ส่วนวิชาอื่นๆเรียนหลายห้องครูจะสมมุติขึ้นมา แต่ครูจะยึดตารางที่เรียนออกอากาศเป็นหลักใช่ไหมคะมีทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ18 ชั่วโมงนะ18 ชั่วโมง Class, how many days do you study at school? How many days do you study at school? How many days do you study at school? 6 days? 6 วันเลยเหรอคะ 5 days. I study at school for 5 days. เป็นเวลา 5 วัน for 5 days. How many hours do you have in the morning? How many hours do you have in the morning? มีกี่ชั่วโมงคะ ในตอนเช้า 3 hours. I study 3 hours in the morning and 3 hours in the afternoon นะคะตอนเช้าเรียน 3 ชั่วโมง ตอนบ่ายเรียนอีก 3 ชั่วโมงนะคะ ตอนบ่ายเรียนอีก 3 ชั่วโมง Class, now look at the timetable, the school timetable on Monday. What do you have? What class do you have in the morning? What class do you have in the morning? ครูถามว่าอะไรคะ What class do you have in the morning? ครูบอกแล้วว่า have เมื่อกี้ขึ้นตอนเข้าสู่บทเรียน มีความหมายเหมือนกับคำว่า study ใช่ไหมคะ เรียน What class do you have in the morning? นักเรียนเรียนวิชาอะไรในตอนเช้าใช่ไหมคะ ไปดูก่อนนะคะ ตอบก่อนว่ามีอะไรบ้าง ดูตารางแล้วบอกคุณ Look at the school timetable and answer the question. What class do you have in the morning? ตอบสั้นๆก่อน อย่าค่อยตอบยาวๆ ตอบยังไม่ได้ วิชาอะไรบ้าง ตอบวิชาลงมา English, Maths and Social Studies นะเรียนทราบแล้วนะคะว่าตอนเช้าเนี่ยมี English มี Maths มี Social Studies ทีเนี้ยการตอบแบบเต็มๆ นักเรียนจะต้องตอบอะไรบ้าง ไปดูคำตอบนะคะ นักเรียนจะต้องตอบว่าโดยขึ้นต้นว่าถาม you ตอบอะไรคะ I กริยาจะอยู่ข้างหลัง you คือคำว่า have I have เห็นไหมคะวิชาที่หนึ่งคอมมาวิชาที่สองและวิชาสุดท้ายใช้คำว่าอะไรเชื่อม and เพราะนั้นเวลาพูดเวลาเขียนเหมือนกัน แต่เวลาเขียนสังเกตว่าระหว่างวิชาที่ 1 กับ 2 จะมีเครื่องหมายคอมมานะคะคอมมาอยู่ด้วยนะคะในกรณีที่มี 3 ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้น answer again. What class do you have in the morning on Monday? I have and ถามนักเรียนชายอย่างเดียว นักเรียนชายไม่อ้าปากตอบ เดี๋ยวจะเรียกตอบเป็นแถว What class do you have in the morning on Monday? What class do you have in the morning on Monday? นักเรียนชายตอบค่ะ ทั้งปลายทางด้วย
I
ตอบดังๆค่ะ
I
ตอบเหมือนกัน เมื่อกี้เพื่อนก็ตอบไปแล้ว
I have.
I have เราดูตารางลงไปเลย วิชาแรก English, Maths and Social Studies. I have English, Maths and Social Study. What class do you have in the afternoon on Monday? What class do you have in the afternoon on Monday?
I have Thai and occupations. I have Thai and occupations. เห็นไหมคะความแตกต่างในการตอบ ถ้ามีสองวิชาใช้อะไรเชื่อมได้เลย and นะคะไปดูคำถามเขียนยังไง วิชาเพิ่มเติมที่เป็นตัวอักษรสีดำครูสมมุติขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกก่อน แต่ชั่วโมงต่อไปตารางจริง ตารางจริงของคนนั้นๆ ของห้องนั้นๆนะคะ ห้องไหนออกอากาศก็ห้องนั้นละค่ะ ตารางห้องนั้นนะคะ เมื่อกี้ตอบแล้วนะคะว่า I have 3 วิชา แต่ถ้าตอนบ่าย what class do you have นะนักเรียนไม่ต้องลอกเลยนะขีดเส้นใต้คำว่า morning แล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ afternoon ถามเหมือนกันไหมเหมือนกัน ตอบเหมือนกันไหมคะ ตอบเหมือนกัน ถ้ามีสองอย่างก็ I have วิชานี้ and อีกวิชาหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน morning เป็น afternoon ได้นะคะ ทีนี้อ้าวเราจะไปถามกันก่อนนะ เรียบร้อยไหมคะบางคนโจทย์ให้โจทย์เป็นตัวอย่าง จดเป็นตัวอย่างแค่นี้นะคะ อันอื่นไม่ต้องจด เดี๋ยวถามตอบ จนคล่องแล้วจะเรียกถามตอบทีละคู่ เพราะฉะนั้นนักเรียนชายเนี่ยไม่ค่อยตอบ โดยเฉพาะแถว3คนนั่งแถว3เขาไม่ค่อยมาเรียนนะคะ ต้องพยายามครูจะไปเลยนะคะ เพราะว่าครูบอกว่า morning ขีดเส้นใต้เป็น แล้วก็เปลี่ยนเป็น afternoon ตอบใช้ด้วยกันได้ไหม ได้นะคะ ดูภาพต่อไป Now ask and answer the question in the morning on Tuesday วันอังคารตอนเช้าแล้ว ถามว่ายังไงคะ What อะไรคะ What class do you have in the morning on ทีนี้ in the morning on Tuesday ง่ายๆเลย เอาวันขึ้นก่อน Tuesday ตามด้วยช่วง Tuesday morning on Tuesday morning สั้นๆได้ไหม ได้นะคะเอาถามใหม่แบบครูว่า สั้นๆ What class do you have on Tuesday morning? What class do you have on Tuesday morning? นักเรียนชายตอบค่ะ ปลายทางด้วย I have social
ทหารของฝ่ายพม่าก็ยังเอาเหล้าเสิร์ฟปากช้างก็ได้ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะช้างก็เมามังรายกายสิทธิ์กายสุราก็เมาสุรา ในขณะที่เมาสุรา เมื่อได้ยินคำท้าก็โกรธนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำนายว่าให้ครบ7 วันก่อนให้พ้นเคราะห์ก่อนแล้วจึงออกศึกนะคะก็ไม่ฟังแล้วนะคะ ก็เลยจะสังเกตเห็นว่าในขณะที่เมาสุรานั้นมีสติไหม ไม่มีสติยังคิดนะคะ ลักษณะนิสัยของมังรายกยชวานั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงจะได้ทราบ ในช่วงวิเคราะห์ตัวละครนะคะ เมื่อได้ยินคำท้าดังนั้นก็โกรธนะคะ จึงรีบนำทัพออกรบทันที ส่วนช้างพลายประกายมาศเมื่อออกศึกกับฝ่ายพม่านะคะ ก็ได้ อาละวาด ช้างพลายประกายมาศนะคะ ควานช้างนะคะ ก็อาละวาดไล่แทงจนกองทัพพม่านั้นอลหม่านแล้วก็หนีไปรอควานช้างอยู่ที่ป่าตะเลียตามคำสั่งนะคะ ถ้านักเรียนจะอ่านเนื้อหารายละเอียดในใบความรู้ที่8นะคะในช่วงที่มังรายกยชวานั้นได้เลี้ยงดูแม่ทัพมังทองแล้วก็นำทางต่างๆของฝ่ายพม่า นักเรียนสังเกตเห็นว่า เป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ช้างพลายประกายมาศทำตามคำสั่งของควานช้างไหมคะ ในขณะที่ออกศึกนั้นนะคะ ในขณะที่ช้างพลายประกายมาศถูกจับไป มีฝ่ายของตรงข้ามคือฝ่ายพม่าเพราะว่าช้างพลายประกายมาศเป็นช้างดีของ พระเจ้าราชาธิราช กับสมเดือนในวันนะคะ ส่วนพลายประกายมาศก็ออกศึกในขณะที่ออกศึกกับทัพพม่านะคะก็อาละวาดไล่แทงจนกองทัพอลหม่าน และได้หนีไปรอควานช้างอยู่ที่ป่าตะเลียตามคำสั่ง พลายอาเขตนะเป็นช้างทรงของมังรายกยชวาฝ่ายพม่านะคะพลายอาเขตช้างทรงของมังรายกยชวา ตกมันด้วยประกอบกับเมาสุราด้วยนะคะ ในขณะที่ออกศึกนั้น ช้างตกมันนะคะก็จะ มีพละกำลังมากแล้วก็ โกรธ แล้วก็อาจจะทำร้าย สิ่งที่อยู่ในนี้ก็ได้นะก็เรา ที่ดูด้วยนะคะ ช้างตกมันแล้วก็ วิ่งป่าราบเลยนะคะ ในสารคดี ซึ่งเราคงจะไปดูใน ปีต่างๆ พลายอาเขตช้างทรงของมังรายประยชวามาก่อนก็ตกมัน และได้สลัดมังรายประยชวาตกลงมาบ้านพระองค์ และถูกฝ่ายมอญจับตัวได้ ส่วนพลายประกายมาศนั้นในขณะที่หนีจากกองทัพพม่าในขณะที่อาละวาดมาก็ถูกทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บ อย่างหนักเลยนะคะ แล้วก็มารอควานช้างอยู่ที่ป่ากะเลียวตามคำสั่ง ได้มารอ ช้างที่ป่ากะเลียวนะคะ จำได้ว่าแถลง ป่าที่พลายประกายมาศมารอควานช้างที่ป่ากะเลียวแต่ว่าเป็นแม่น้ำแม่น้ำอะแลงนะคะ ช้างก็ไปรับตัวช้างพลายประกายมาศมาจากป่ากะเลียวแล้วก็นำมารักษาตัวให้พ้นจากอันตรายนะคะ ส่วนควานช้างก็ได้รับพระราชทานบำเหน็จรางวัล
นะคะ ตอนบ่าย ตอบพร้อมกัน What time, what class do you have on Thursday afternoon? ของใครของมันนะคะ ดูซิว่าใครดังกว่ากัน I have social studies, physical education and นักเรียนชาย Junior Red Cross ตามไปด้วย นักเรียนชายครูดูปากอยู่ ดูเรียนอยู่ว่ากระชากกับเขาเลยคะ ครูหลอกนักเรียนเห็นไหมนักเรียนชายตอบ <laughs> and Junior Red Cross ตามผู้หญิงไม่รู้เรื่องอะไรเลย นักเรียนชายก็ต้องตอบของตัวเองใช่ไหมคะ Scouting. Now answer the question again. What class do you have on Thursday afternoon? ของใครของมัน เร็ว ยังมีอีกผู้ชาย แถวเดียวกันติดโรคกัน Junior Red Cross ของผู้ชายก็ต้องผู้หญิงก็ตอบว่า and Junior Red Cross ของผู้ชายก็ต้องตอบว่า and Scouting One more time ตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ครูแอบดูผู้ชาย ผู้ชายทีนี้รอบ3ได้แล้ว and scouting นะคะ สั้นๆกว่าผู้หญิง ไม่ต้องไปตามเขา Red Cross Red Cross นะคะ Friday morning นักเรียนชายถามผู้หญิงค่ะ On shorter ask shorter ถามให้เร็วกว่านี้หน่อยสิเป็นและครูดูนะจำได้ What class? Good. Very good เห็นไหมได้แล้ว ผู้หญิงต้องถามให้สั้นให้เร็ว จะได้สู้นักเรียนชายได้ Friday afternoon. What class do you have on Friday afternoon? นักเรียนชายค่ะตอบยาวอีกแล้ว I have computer act อะไรคะ activity activity นะคะจำได้นะเพราะอ่านง่ายถึงยาวแต่อ่านง่ายจำได้